อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำแกกินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า
ส่งงานนะครับผมคันนี้ สามพันสองพันยี่สิบนะ เกียร์ออโต้นะจัดท่อสูตรออกท้ายปลายไดซ์นะครับ
ทุกวีวัน
เตสามศูนย์สี่แท้ทั้งลำนะครับผม ท่อสูตรลดอาการรอรอบนะพร้อม
เหตุการณ์พันแปร แปรมือ
หม้อประการสูตรนะครับ คันนี้ไม่ เน้นนุ่มนะฮะเน้นเสียงหน่อย ปลายสามนิ้วได้สียาวๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน